มาต่อกันที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนายชูศักดิ์ราชบุรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานเปิดกิจกรรมตลาดนัดแก้หนี้แก้ปัญหาหนี้นอกระบบอย่างครบวงจรค่ะโดยมีนายไพโรจน์จิตจักรปลัดจังหวัดร้อยเอ็ดนายวิเชียรสุดาทิพย์นายอำเภอเมืองร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองร้อยเอ็ดจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมคะจังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นได้มีการเปิดรับลงทะเบียนลูกหนี้นอกระบบที่ประสงค์จะขอรับความช่วยเหลือจากหน่วยงานของรัฐตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกจนฮอดวันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดทั้งยี่สิบอำเภอในจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะมีผู้มาลงทะเบียนสะสมทั้งสิ้นตอนนี้ สองพันสี่ร้อยสามสิบเก้า รายค่ะมียอดหนี้กว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านบาทค่ะซึ่งในขั้นตอนต่อไปนะคะทางอำเภอก็สิได้เอิ้นลูกหนี้ที่ได้ลงทะเบียนมาไกล่เกลี่ยที่เป็นประโยชน์ทั้งลูกหนี้และก็เจ้าหนี้นะคะและก็ตอนนี้มีการไกล่เกลี่ยสำเร็จไปแล้วมากกว่าหนึ่งร้อยรายค่ะหากลูกหนี้มีความประสงค์สิกู้ยืมเงินธนาคารนะคะทางธนาคารออมสินและธนาคารธกสก็มีสินเชื่อเพื่อรองรับนโยบายนี้โดยเฉพาะสหกรณ์การเกษตรสิให้กู้บ่เกิน สองหมื่น บาทต่อรายอีกทั้งยังมีสินเชื่อประเภทอื่นๆให้กู้ได้เช่นกันค่ะ